กลับมาคุยกันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของโรคมะเร็งเรื่องเนื่องในวันมะเร็งโลกนะครับ
ครับ อย่างที่เมื่อตอนที่เราเปิดรายการว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันมะเร็งแห่งชาตินะครับเราก็อยากจะทราบว่าสถานการณ์มะเร็งในประเทศไทยขณะนี้เป็นอย่างไร
ครับ ครับ
ใครเป็นมะเร็งแล้ววิธีการป้องกันในการที่จะทำให้ตัวเองไม่เกิดมะเร็งเนี่ยจะทำอย่างไรเมื่อเป็นมะเร็งแล้วจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยครับ
ฮะ ครับ ไปคุยกับนายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญนะครับผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับ คุณถนอมคุณวิทเยนและท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับ
คุณหมอช่วยให้ความสำคัญวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้สำคัญยังไงครับคุณหมอครับ
วันมะเร็งโลกนะครับวันที่ 4 กุมภาพันธ์ของทุกปีเนี่ยนะครับ
ครับ
องค์การอนามัยโลกนะครับ
ครับ
ก็ ร่วมกับสมาพันธ์ต่อต้านมะเร็งสากลนะครับหรือ
ครับ
UICC นะครับก็ได้กำหนด นะครับให้เป็นวันมะเร็งโลกนะครับตั้งแต่ปี 2007 มาแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งก็แต่ละปีก็ จะมีการรณรงค์กันทั่วโลกนะครับให้เข้าใจถึง
ครับ
โทษภัยนะครับความร้ายกาจความร้ายแรงของโรคมะเร็งนะครับ
ฮะ
ว่าเป็น ภัยที่ มีผลกระทบกับประชาชนทั้งโลกเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งปัญหาโรคมะเร็งก็ เป็นปัญหาในระดับโลกครับ
อืม
ประเทศต่างๆก็พบว่ามี จำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ละปีนะครับแล้วก็ยังมี เรื่องของผู้เสียชีวิตนะครับที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ ปีนี้ก็มีธีมหรือว่ามีประเด็นหลักนะครับในการรณรงค์ก็คือเรื่องของ มะเร็งไม่ได้เหนือกว่าเรานะครับหรือภาษาอังกฤษบอกว่าเป็น cancer not beyond us นะครับซึ่งก็คือ เป็นประเด็นที่ มี4ประเด็นย่อยนะครับที่จะรณรงค์นะครับประเด็นที่1ก็คือเรื่องของHealthy
ครับ
Life Choices นะครับคือสุขภาพดีเราเลือกได้
ครับ
นะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของ early detection นะครับหรือ มะเร็งตรวจคัดกรองได้นะครับ
ครับ
ประเด็นที่3ก็คือเรื่องของ treatment for all นะครับการรักษา โรคมะเร็งเนี่ย สามารถรักษาได้นะครับเข้าถึงได้ ครับและประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของ
ครับ
quality of life คือเป็นมะเร็งแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะครับ
ครับ
ครับ
สี่ประเด็นหลักนะครับที่ มีการรณรงค์ในปี
ครับ
2015 ปีนี้นะครับ
มะเร็งในปัจจุบันนี้นะครับคือในอดีตเนี่ยโดยเฉพาะตอนผมเด็กๆไม่ค่อยได้ยินเรื่องคนเป็นโรคมะเร็งเท่าไหร่แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนกับว่าหลายๆคนที่เรารู้จักเนี่ยก็เป็นมะเร็งหลายคนเนี่ยนะครับสถานการณ์มันลุกลามบานปลายมากขึ้นไหมครับ
คือ ก็อย่างที่เรียนนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยเรา เรื่องมะเร็งคนเสียชีวิตต่างๆเลยนะครับ
ครับ
เราไปงานศพส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคมะเร็งกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
มะเร็งเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทยนะครับตั้งแต่ปี 2542 มาตลอดนะครับ
ครับ
ครับ
โดยอัตราการตายของคนไทยเนี่ยนะครับที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 99 รายต่อประชากร 100,000 ราย นะครับในขณะ
99ต่อ 100,000 ราย
ที่ คน อันดับ2นะครับก็คือจากอุบัติเหตุนะครับซึ่ง
ครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ 50 รายต่อ ประชากร 100,000 รายนะครับ
อ่า
ซึ่งก็จะเห็นว่าจะเท่าตัวนะครับที
อืม่
คนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ หลายๆประเทศประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ
ครับมีการพูดถึงว่าสาเหตุของการเป็นโรคมะเร็งนี่ตามความเชื่อก็หนึ่งก็คือว่าติดต่อกันทางพันธุกรรม อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นไงครับคุณหมอครับ
คือ สาเหตุจริงๆของโรคมะเร็งแต่ละอวัยวะก็มีความแตกต่างกันนะครับแต่เราแบ่งกลุ่ม
ครับ
ของสาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงได้เป็น3กลุ่มหลักนะครับที่หนึ่งก็คือเรื่องของ พันธุกรรมนะครับ
ครับ
ครับ
พันธุกรรมเนี่ย พูดจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสาเหตุจริงๆแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับไม่มากนะครับ
ฮะ
ที่เหลือก็คือเรื่องของ ปัจจัยเรื่องของการปฏิบัติตัวนั่นแหละครับหรือพฤติกรรมของเรา นะครับ
ครับ
การปฏิบัติตัว
ปัจจัยที่ 3ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับ
ครับ
ที่เต็มไปด้วยสารก่อมะเร็งเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เรา เจอกับเรื่องของโรคมะเร็งมากขึ้นนะครับ
ครับ
คุณหมอพูดถึงการปฏิบัติตัวและสภาพแวดล้อมเนี่ยทำให้เป็นมะเร็งมากขึ้นถ้าอย่างนั้นคนอย่างเราอย่างผมเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งได้ดีที่สุดครับ
คือก็ต้องเรียนว่าก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับพยายามหลีกเลี่ยง ความเสี่ยงต่างๆนะครับพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆนะครับ ที่เกิดจาก ตัวเราก่อนนะครับ
ครับ
ปัจจุบันสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็รณรงค์ให้คนไทยนะครับ ยึดถือปฏิบัติตามหลัก5ทำ5ไม่ห่างไกลมะเร็งนะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือ5ทำก็คือออกกำลังกายเป็นนิจนะครับทำจิตแจ่มใสกินผักผลไม้กินอาหารหลากหลายตรวจร่างกายเป็นประจำนะครับ
ฮะ
ส่วน5ไม่ก็คือ ไม่สูบบุหรี่ไม่มีเซ็กมั่วไม่มัวเมาสุราไม่ตากแดดจ้าไม่กินปลาน้ำจืดดิบ อันนี้ก็เป็น5ไม่หลักๆนะครับ
ครับ
ที่เรา แนะนำให้ประชาชนปฏิบัติครับจริงๆมีอีกหลายไม่นะครับเช่นไม่ทาน อาหารจากน้ำมันทอดซ้ำนะครับไม่ทาน อาหารปิ้งย่างไม่เกรียมนะครับ
ครับ
ไม่ทานอาหารที่เป็นมาจากเนื้อสัตว์หมักดองนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็แนะนำเป็นหลักคร่าวๆว่า5ทำ5ไม่ห่างไกลมะเร็งนะครับ
เอ๊ะห้าไม่มีอะไรอีกทีได้ไหมครับพอดีห้าไม่เมื่อกี้ ผมฟังไม่ทันสัญญาณ
ห้าไม่หลักก็คือไม่สูบบุหรี่นะครับเพราะบุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุของมะเร็ง
ครับ ครับ
มากมายหลาย
ครับ
อวัยวะนะครับไม่ใช่เพียงแต่มะเร็งปอดอย่างเดียว
ครับ
นะครับ ไม่มีเซ็กมั่วนะครับการมีเซ็กมั่วเนี่ยมีความเสี่ยงต่อเพศหญิงนะครับที่อาจจะเป็น
อืม
มะเร็งปากมดลูกได้นะครับอันที่สามคือ
ครับ
ไม่มัวเมาสุรานะครับก็คล้ายกับเรื่องของบุหรี่เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นสาเหตุของมะเร็งหลายอวัยวะมากนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่ตากแดดจ้านะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ พบว่าเป็นสาเหตุของมะเร็งผิวหนังนะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือไม่กินปลาน้ำจืดดิบนะครับซึ่งเป็นเรื่องของมะเร็งท่อน้ำดีนะครับซึ่งเป็นปัญหาหลักของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือของบ้านเรานะครับ
ครับ ครับ
ไอ้ห้าไม่นี่เท่ากับเป็นห้าสาเหตุหลักเลยใช่ไหมครับที่ว่าเป็นมะเร็ง ทีนี้
ครับก็เป็นตัวหลักๆนะครับจริงๆอย่างที่ผมเรียนนะครับมีอีกหลายไม่นะครับแต่เราก็ต้องนำเสนอผ่านสื่อให้เน้นเฉพาะประเด็นหลักครับเพื่อให้ประชาชน
ไม่ ฮะ ฮะ
ครับ
นำไปปฏิบัติได้นะครับ
อย่างไม่ตากแดดจัดเนี่ยนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงมะเร็งผิวหนังแต่ว่าคนไทยวิถีชีวิตของเกษตรกรจำนวนมากเนี่ยต้องอยู่กับแดดนะครับเราจะ มันมีความร้ายแรงขนาดไหนครับ
คือปัจจุบันเนี่ยนะครับ ชั้นโอโซนของ โลกนะครับมันบางลงนะครับท่าน ผู้ชมหรือว่า คุณน้องคุณวิทยเยนไปเดินกลางแดดปัจจุบันเนี่ยจะรู้สึกแสบผิวหนังมากกว่าสมัยเด็กๆนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นผลจากรังสี UV ที่ผ่านชั้นโอโซนเข้ามานะครับ
ครับ
ซึ่งคำแนะนำก็คือให้ทาครีมกันแดดนะครับหรือใส่เสื้อผ้าที่ ปกป้องร่างกายนะครับไม่ให้ผิวหนังโดนแสงแดด จ้าๆนะครับโดยตรงเป็นระยะเวลานานครับอันนี้ก็ต้อง ฝากเตือนนะครับประชาชนนะครับแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับมะเร็งผิวหนังเนี่ย เป็นมะเร็งที่ไม่ได้พบบ่อยนะครับในคนผิวเหลืองอย่างประเทศเรานะครับ
อืม
แต่ว่าก็ต้องเตือนไว้เหมือนกันนะครับแต่จะพบบ่อยในคน
ครับ
ผิวขาวนะครับพวกฝรั่งพวกนี้เจอบ่อยครับ
ในประเทศไทยไม่เยอะใช่ไหมครับตัวมะเร็งผิวหนัง
ครับไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
ครับ
ไม่ติด1 ใน 5ครับ
คุณหมอครับเป็นมะเร็งแล้วรักษาหายไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามะเร็งเป็นโรคที่รักษาหายขาดนะครับถ้าพบในระยะเริ่มต้นนะครับ
ครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยนะครับที่เป็นมะเร็งเนี่ย 80% นะครับมาพบแพทย์เมื่อมีอาการแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งทำให้การรักษาเนี่ยเพื่อหวังผลหายขาดเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นการรักษากลุ่มนี้เนี่ยนะครับ 80% ที่กลุ่มใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรักษาประคับประคองรักษาตามอาการไป
ครับ
นะครับทำให้ผลการรักษาไม่ดีนะครับ
ครับ ครับ
เราก็เลยรณรงค์ให้มาตรวจร่างกายเป็นประจำนะครับตรวจคัดกรองหาโรคมะเร็งในระยะเริ่มต้นนะครับซึ่งอันนี้เป็น สิ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
คนไทยส่วนใหญ่ยังมีความเชื่อแบบผิดๆอยู่
ครับคุณหมอเป็น
นะครับว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปตรวจนะครับรอให้เป็นเยอะก่อนนะครับ
ครับ
หรือว่า
เอ่อ
ถ้าไปตรวจแล้วเดี๋ยวจะเจอมะเร็งในระยะเริ่มต้นเข้าไปอีกนะครับอันนี้ก็ต้องปลูกฝังกันนะครับในความเชื่อที่ถูกต้องอันใหม่นะครับ
ครับ คือมันอาจจะต้องฝ่าความเชื่อของคนบอกว่าไม่รู้เสียดีกว่ารู้แล้วเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นจริงเพราะว่าอย่างสถาบันมะเร็งแห่งชาติเนี่ยนะครับก็จะมีประชาชนที่เข้ามารับการตรวจนะครับ
ครับ
สุขภาพนะครับเพื่อค้นหามะเร็งในระยะเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยเกินกว่า 50% จะเป็นลูกค้าเก่านะครับจะเป็นคนที่ห่วงใยตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็จะมาตรวจตามนัดนะครับเพราะเขาเป็นห่วงสุขภาพเขาส่วนคนที่ละเลยนะครับ
ครับ
ก็จะอ้างเรื่องของการ ติดธุระนู่นติดธุระนี่นะครับเรื่องทำมาหากินซึ่ง อันนี้เราก็ต้อง พยายามเน้นนะครับว่า หลายๆเรื่องนะครับท่านยังดูแล ได้ดีกว่าสุขภาพท่านเลยเช่นบางคนมีรถนะครับ
ครับ
ถึงเวลาเช็คระยะที่ไปเช็คเอารถไปเช็คเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอเรื่องของตัวเองสุขภาพตัวเองไม่เคยดูเลยครับอันนี้ก็ต้องฝากด้วยนะครับ
อืมไม่ดู
อย่างการตรวจคัดกรองสมมุติผมจะไปตรวจคัดกรองเรื่องมะเร็งเนี่ยผมควรจะบอกกับทางโรงพยาบาลหรือทางแพทย์ว่าให้ตรวจคัดกรองอะไรผมบ้างถ้าอยากจะตรวจ คัดกรองมะเร็งทุกอย่างในร่างกายเนี่ยมันตรวจอะไรได้บ้างครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับการตรวจ คัดกรองโรคมะเร็งนะครับ ประเด็นแรกก็จะเป็นเรื่องของการซักประวัติก่อนนะครับ
ครับ
ซักประวัติส่วนตัวนะครับว่าท่านมีพฤติกรรมเสี่ยงอะไรบ้างนะครับ
อืม
ท่านสูบบุหรี่ไหมท่านดื่มสุราไหม
ครับ
ท่าน ชอบทานอาหารไขมันสูงไหมอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
รวมไปถึงประวัติครอบครัวต่างๆนะครับอันนี้เป็นการซักประวัติครับตรวจ
ครับ
ครับ
ร่างกายคุณหมอก็จะตรวจ ทั่วๆไปนะครับแต่เน้นย้ำเรื่องของ จุดที่อาจจะเจอก้อนผิดปกติได้นะครับ
ครับ
คนสูงอายุก็จะต้องมีการตรวจภายในช่องปากนะครับอาจจะมีแผลเรื้อรังที่ท่านไม่รู้นะครับใส่ฟันปลอมอาจจะไปเกิดแผลอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
พวกนี้คือการตรวจนะครับ ผู้หญิงก็อาจจะไม่เคยคลำเต้านมตัวเองอย่างถูกต้องนะครับก็ต้องมีการตรวจ คลำเต้านมนะครับที่ถูกต้องโดยแพทย์นะครับแล้วก็มีการเจาะเลือดครับ
ครับ
ตรวจปัสสาวะตรวจอุจจาระนะครับ
ครับ
เฉพาะเรื่องของโรคมะเร็งนะครับ
ครับ
ตรวจอัลตราซาวด์ตรวจฟิล์มเอ็กซเรย์อะไรต่างๆอันนี้ขึ้นอยู่กับ อายุนะครับขึ้นอยู่กับเพศนะครับและขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงนะครับที่ตัวท่านมีพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อโรคมะเร็งนั้นได้
ครับ ควรตรวจกี่ปีครั้งอะครับคุณหมอ
การตรวจ ก็ขึ้นอยู่กับอวัยวะนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะต้องตรวจปีหนึ่ง 2-3 ครั้งนะครับถ้ามีความเสี่ยงต่อมะเร็งบางชนิดนะครับ
ครับ อืม
เช่นมะเร็งเซลล์ตับนะครับอาจจะต้องมาตรวจ นะครับทุก3 หรือ 4 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นทั่วไปนะครับไม่มีความเสี่ยงอะไรมากมายนะครับก็ควรจะปีละครั้งนะครับ
ปีละครั้งขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละคน
ครับ ใช่ครับ
อย่างคนทั่วไปถ้าสมมติผมอยากจะตรวจคัดกรองเนี่ยผมเดินเข้าไปที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติไปบอกว่าอยากจะตรวจคัดกรองเรื่องมะเร็งได้ไหมครับ
ได้ครับเราก็มีบริการตรงนี้มาตั้งหลายสิบปีแล้วนะครับที่
ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ได้ ใช้บริการนะครับนอกเหนือจากที่เราให้บริการกับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งแล้วนะครับที่เรามีการรักษาครบ
ครับ
นะครับ
ครับ
ตั้งแต่การผ่าตัดการให้ยาเคมีบำบัดการฉายแสงนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านประชาชน อยากจะตรวจสุขภาพนะครับก็มาที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติได้นะครับ
ครับ
ติดถนนพระราม 6นะครับอยู่ตรงข้ามองค์การเภสัชกรรมนะครับ
ครับ
อันนี้ก็สามารถจะมารับบริการได้นะครับ
ครับงั้นผมขอทวนคุณหมออีกนิดเดียวนะครับเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องของคุณผู้ชมเพื่อจะให้ สอดคล้องว่าไอ้ที่เชื่ออยู่มันใช่ไม่ใช่ว่ามะเร็งเกิดขึ้นจากพันธุกรรมแต่การเกิดมะเร็งจากพันธุกรรมนั้นแค่เพียง 10% นอกนั้นเป็นเรื่องการปฏิบัติตัวนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมถูกไหมคุณหมอ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับเพราะงั้นก็ถ้าทราบอย่างนี้แล้วก็ อย่างที่คุณหมอแนะนำว่าควรจะไปตรวจสุขภาพร่างกายอย่างน้อยปีละ1ครั้งแต่ว่าถ้าใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนี้ก็3เดือน6เดือนนี้ก็ไปสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นอย่างน้อย
ครับ
นะฮะเอาละครับ
ครับถูกต้องครับถูกต้องครับครับครับ
ครับ เช้านี้ขอบพระคุณคุณหมอนะครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญผู้อำนวยการสถาบันมะเร็ง
ครับเราก็อยากให้พี่น้องคนที่ชมรายการของเราเนี่ย
ครับ
รักษาสุขภาพพยายามปฏิบัติตัวให้ห่างไกลจากโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็ง
ผมทวนอีกทีได้ไหม
ครับ
ผู้หญิงเนี่ย สิ่งที่เขาเน้นมากคือมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านม นะครับอายุ30นี่ต้องตรวจเลย นี่เขาเรียกว่าช่วงวัยช่วงอายุนะครับ แล้วก็อย่างน้อยปีละ1ครั้ง
อันนี้มันมาจากเพศสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่
ทุกอย่างเลย
คือถ้าเกิดผู้ชายไปสามีตัวเองไป
ฮะ
ทำอะไรข้างนอกเยอะแยะมากมาย
ซ้ำซ้อน อะไรอย่างนี้นะครับ
มันก็อาจจะนำความ นำอะไรมามันไม่ใช่โรคอ่ะ
หรือมันมีความเสี่ยงในตัวของเขาอยู่แล้วทุกคนนี่คือถ้าตามข้อมูลแบบทุกคนมีเชื้ออยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะแสดงอาการเป็นโรคร้ายหรือไม่เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการจะตรวจหาเชื้อมะเร็งเนี่ย1ปัสสาวะ2อุจจาระ3 เลือดนะครับแล้วก็4ก็คือการเอ็กซเรย์เนื้อตัวร่างกายว่า
ครับ เลือดนะ หรือการตรวจสอบตัวเราเองอย่างผู้หญิงหลายคนเขาก็มีวิธีการในการ จับดูว่ามีเนื้ออะไรเกิดขึ้นที่บริเวณเต้านมหรือเปล่า
เฮ้ยเขาให้สามีจับ
คนไม่มีสามีหรอกเขาจะเรียกคุณ
ก็ต้องหาคนมาจับเอาจริงคุณก็สอนสามีคุณ
บ้า จะ งั้นก็เดินหาใครให้ใครมา
ไม่เคยเป็นสามีคนแล้วคุณก็ไม่รู้เนี่ยคุณอย่าพูดมั่วคนไม่แต่งงานนี่ผมต้องบอกเลย <laughs> ที่ว่าคนเลย
แล้วคน
เขาสอนสามีบอกเวลาคุณจับนี่ก็ต้องช่วยดูนะแล้วส่วนใหญ่สามีเป็นคนพบนะมะเร็งเต้านมเนี่ย
นี่ คน เดี๋ยว คน คนไม่เป็นสามีเนี่ยแปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่มีโอกาสจับนะ
ฮะ
คนละเรื่องกันนะ
คุณไปจับเขาได้ยังไงแล้วคุณไม่เป็นสามีใครแล้วคุณไปจับเขาได้ไง
ไม่ใช่ที่ ผมไม่ได้พูดถึงผมพูดถึงคนทั่วไป
คุณนั่นแหละคุณไปจับของใครมาบอกมา
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ก็เอาเป็นว่าโรคมะเร็งเนี่ยนะครับเป็นโรคที่ตอนนี้เนี่ยก็
ไปเที่ยวไหนมา รีบไปเลย
กลายเป็นว่า เป็นผู้เสียชีวิตมีผู้เสียชีวิตสูงที่สุดในประเทศไทยน่าตกใจนะทีแรกผมยังนึกว่าเมืองไทยเนี่ยอุบัติเหตุเป็นอันดับหนึ่งปรากฏว่าโรคมะเร็งเนี่ย99
อันดับโลกด้วยนะ ครับ
คนต่อแสน
ฮะ
ในขณะที่อุบัติเหตุเนี่ย50 ต่อแสนซึ่งเกือบเท่าตัว คือ
67,000 คนคุณเฉลี่ยต่อวันออกมาดิ
โหคิดดูดิว่า
ตัวเลขปี56
เราก็นึกว่าอุบัติเหตุเนี่ยเป็นตัวที่เยอะที่สุดนี่ผมคิดมาตลอดนะอุบัติเหตุเนี่ยเป็นสาเหตุของการตายที่เยอะที่สุดปรากฏว่ามะเร็งนะครับที่สำคัญคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยในการรักษากว่าจะรักษาหายได้เนี่ยมันจะต้องสิ้นเปลืองเงินทองมหาศาลเพราะฉะนั้น่
ครับ ใช
ป้องกันหรือตรวจคัดกรองให้รู้ตั้งแต่แรกดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ถ้ารู้แล้วเนี่ยกำลังใจสำคัญที่สุดเคยมีท่านหนึ่งเคยที่เป็นมะเร็งเนี่ยเคยพูดไว้ว่าการต่อสู้กับมะเร็งเนี่ยไม่มีวันแพ้
ฮะ ครับ
อย่างมากเนี่ยก็เสมอ
อืม
คือถ้าเกิดถ้าสมมติเราชนะเนี่ยก็คือกำจัดมะเร็งไปได้
ครับ
อย่างเลวร้ายสุดก็เสมอก็คือตายไปพร้อมกันคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตายมะเร็งมันก็ตายไปด้วย
คือ ถ้าพบเร็วรักษาหาย
ถ้าพบเร็วรักษาหาย
คุณวิเยน
นะครับ
คุณเคยแปลกใจไหมทำไมคุณหมอถึงรู้ว่าคนนี้อยู่ได้อีก3 เดือนคนนี้6 เดือนคนนี้ปีนึงเพราะอะไรรู้ไหม
ก็ดูจาก ว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่แล้วแล้วการใช้ชีวิตเป็นยังไง
เขารู้ได้ไงว่าเป็นระยะ1 2 3 4
อ้าวก็ต้องดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนมันลามไปที่ไหน
อันนั้นก็ถูกแต่ว่ามันจะประเมินอย่างนั้นอย่างเดียวมันเขาตรวจค่าเลือดครับ
ฮะ
ค่าเลือดมะเร็งจะเป็นตัวบอก คนนี้ ถ้ามีเชื้ออาจจะ1 2 3 4 5 6แต่ถ้าไปเป็นหลักแสนแล้วยังไงก็ไม่รอดนับวันได้เลย7 วันอย่างนี้เลยเพราะว่ามันอยู่ที่ค่าเลือด
แต่ ไม่แน่นะบางคนต่อสู้แล้วก็ผ่านพ้นจุดนั้นไปได้ อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ไงอย่างท่านอดีตปลัดอย่างเงี้ยท่านก็ต่อสู้จน
อยู่ที่ค่าเลือดอยู่ที่ความอะไรเขาเรียกการกระจายถ้าเราระงับยับยั้งมันได้ ถูกไหมร่างกายต่อสู้ไม่ท้อแท้สิ้นหวังไม่หมดกำลังใจ
ครับ อ่ะ
ไม่ตามใจปากก็อยู่ต่อได้แน่นอน
เราหมดเวลาแล้วคุณถนอม
ครับ
นะครับอย่าลืมสั่งสินค้า Blue Sky Direct นะครับหนังสือสู่ฝันฟ้าวันใหม่วันนี้มีขายที่ศูนย์หนังสือจุฬาแล้วเมื่อสักครู่มีคุณผู้ชม
ฮะ ครับ
SMS มาถามว่าที่ศูนย์หนังสือจุฬาอยู่ในสยามสแควร์เลยเหรอศูนย์หนังสือจุฬามี2ที่ใช่ไหมคุณถนอม
ครับ
มีอยู่ในบริเวณสยามสแควร์
อืม
จำไม่ได้ว่าซอยอะไรแต่ในสยามสแควร์
ฮะ
นะครับแล้วก็มีอยู่ที่อาคารจามจุรีสแควร์ตรงสามย่าน
ครับ
ก็อยู่บริเวณหัวมุมจุฬาตรงข้ามวัดหัวลำโพง
แล้วก็เล่มนี้นะนี่ที่ซื้อที่บลูสกาย
นะครับ เล่มนี้ซื้อที่ Blue Sky Direct
โทรมา หรือทุเรียนน้ำฆ่ามะเร็งก็ซื้อได้ที่บลูสกาย
023080555 ครับ ถ้าซื้อคุณถนอมก็ซื้อได้ที่นี่เหมือนกัน
นะครับ ซื้อมาที่นี่เลยที่บลูสกายนี่แหละนะครับขายเพื่อบลูสกายอยู่แล้ว
นะครับ ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ
นะครับ
ผมกับคุณถนอม
นี่เล่มนี้นะ
นี่นะครับ
รวบรวมมาจะทำให้คุณผู้ชมรู้จักโรคมะเร็งแล้วมีวิธีการจัดการกับโรคมะเร็งได้ไงจะใช้พืชชนิดนี้จัดการมันได้ยังไง
ไหนๆคุณถนอมขายทุเรียนน้ำแล้ว
ฮะ
เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าตากแดดนี่มีโอกาสเป็นมะเร็งวิธีป้องกันก็คือ
ใช่มะเร็งผิวหนัง
ทาครีมกันแดด
ครับ
เพื่อให้ร่างกายเนี่ยไม่กระทบกับแดดโดยตรงอย่างน้อยครีมกันแดดสามารถป้องกันรังสี UVA และ UVB ได้นะครับครีมกันแดดของเราเนี่ย
ได้
กันได้ทั้ง UVA UVB แล้วก็รังสีอินฟราเรดนะครับก็คุณภาพดีแน่นอนผมใช้อยู่นะครับเป็นครีมกันแดดสูตรสำหรับทาหน้านะครับ
ครับ ถ้านั่งรถ SUV หรือ CRV จะป้องกันได้เลยไหม
ป้องกันสาร UV ไม่ใช่
ฮะ
SUV
อ๋อไม่ใช่รังแสง
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
<laughs> สวัสดีครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ